พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Ghost Story หรือว่าโปเยโปโลเย เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว MMO ที่มีอาชีพสูงถึง 13 อาชีพ โดยเกมนี้เนี่ยเคยเป็นเกม PC มาก่อนนะครับ เปิดให้บริการในประเทศจีนมาราวๆ 13 ปีแล้วครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่นมือถือด้วยนะ เปิดที่จีนมา 8 ปีแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งได้มีโอกาสมาลงที่ไทยนั่นเองครับ เปิดให้บริการโดย VNG Game และก็ NetEase นั่นเองครับหากใครเคยดูซีรีส์จีนชื่อดัง Love O2O นะครับ ก็จะบอกว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาอย่างล้นหลามจากเรื่องนั้นเลยครับผม ส่วนตัวไม่เคยดูนะ ใครเคยดูก็มา spoil ให้ฟังกันเล็กๆ น้อยๆกันละกัน ส่วนคนที่สนใจเกมนี้เราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการวันที่ 22 สิงหาคม 2567 นี้เองครับและนอกจากนี้เขายังมีกิจกรรมผ่าน Website ด้วยนะครับ ให้เราไปทำการล็อกอินและลงทะเบียนล่วงหน้า เขาจะมีกิจกรรมให้ทำเล็กน้อยครับ ก็ลุ้นรับรางวัลที่สูงที่สุดเลยคือ iPad Pro M4 13 นิ้ว 512 GB และ iPad Pro M4 รุ่นพิเศษตกแต่งลาย Ghost Story และ figure ของอาชูตัวละครดังในเรื่องนี้นั่นเองครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศในเกมของจริงให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ 13 อาชีพก่อนว่ามีอาชีพอะไรบ้างอาชีพแรกเป็นนักธนูนะครับ อาชีพนี้โจมตีจากระยะไกลเป็นกายภาพ และสามารถโจมตีเป็นกลุ่มได้ด้วย อาชีพต่อมาขุนศึก เป็นอาชีพที่โจมตีแบบกายภาพระยะใกล้นะครับ และมีพลังป้องกันที่สูงเอามากๆ อาชีพต่อมานักฆ่า เป็นอาชีพที่โจมตีแบบกายภาพระยะใกล้ครับ และก็มี debuff ทำให้ศัตรูติดกับดักหรือว่าโดนพิษได้อาชีพต่อมาเทพดาบ เป็นอาชีพที่โจมตีกายภาพในระยะใกล้ และมี skill buff สามารถช่วยเหลือผู้เล่นในทีมได้ด้วย อาชีพต่อมานักพรต เป็นอาชีพที่โจมตีด้วยเวทมนต์จากระยะไกลครับ และสามารถโจมตีเป็นหมู่ได้อีกด้วย อาชีพต่อมาหมอยา เป็นอาชีพสายเวทที่โจมตีจากระยะไกล และมีความสามารถในการรักษาอาชีพต่อมามารเสน่ห์ เป็นอาชีพสายเวทมนต์โจมตีจากระยะไกลที่มี skill เกี่ยวกับการควบคุมหรือว่า debuff ได้ด้วย อาชีพต่อมาหมอผี เป็นอาชีพโจมตีด้วยเวทมนต์จากระยะไกลที่มีความสามารถในการอัญเชิญด้วย อาชีพต่อมามือปราบมาร เป็นอาชีพที่โจมตีแบบกายภาพระยะกลางนะครับ และสามารถอัญเชิญหุ่นยนต์มาช่วยเหลือได้ด้วยอาชีพต่อมาจิตรกร เป็นอาชีพที่โจมตีด้วยเวทมนต์ระยะใกล้นะครับ ส่วน skill ของเขาจะเป็นเกี่ยวกับการวาดภาพและทำให้มันมีสิ่งนั้นออกมาจริงๆครับ เช่นวาดภาพปลาก็จะมีปลาออกมาช่วยโจมตีอะไรแบบนั้น อาชีพต่อมาภูตมายา เป็นอาชีพที่ค่อนข้างแปลกครับ คือตัวเองเนี่ยโจมตีเป็นกายภาพ แต่ว่าสามารถโจมตีได้ทุกระยะ และยังสามารถแปลงร่างได้อีกด้วยครับ ส่วน status เนี่ยเขาจะแบ่งเพศชายหญิงเลยครับ ถ้าเกิดชายเนี่ย damage เดี่ยวจะเยอะ ถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ย damage กลุ่มจะเยอะ ส่วนตอนแปลงร่างเป็นปีศาจเนี่ยก็จะมีความอยู่รอดที่ค่อนข้างเยอะครับอาชีพต่อมาเซียนผีเสื้อ เป็นอาชีพโจมตีด้วยเวทมนต์จากระยะไกลที่มีความสามารถในการสิงร่างด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจแฮะ และอาชีพสุดท้ายคือนักรบคลั่งนะครับเป็นอาชีพที่มีแต่เพศชายเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอาชีพอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยจะมีทั้งชายและหญิงเนาะส่วนคนนี้จะโจมตีกายภาพระยะใกล้เป็นหลักและใช้อาวุธคู่อีกด้วยนะครับอันนี้อย่างเท่ เมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วครับเขาก็จะมีให้เราแต่งหน้าทำผมเล็กน้อยครับอันนี้เป็น preset นะสามารถเลือกเกรดได้เลยครับว่าจะไปทางไหนนั่นเองนะครับและมันสามารถปรับได้แบบละเอียดมากเลยครับในบริเวณใบหน้าคือแบบโอ้โหขยับได้แทบจะทุกส่วนเลยอันนี้บอกเลยว่าแต่งกันเป็นวันน่ะถ้าจะละเอียดขนาดนี้แต่ถ้าเกิดขี้เกียจแต่งนะครับสามารถใช้คำสั่ง hot ที่อยู่ด้านซ้ายได้นะครับอันนี้คือจะมีคนเขาแต่งไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็แชร์ให้เราสามารถที่จะเอาการตกแต่งเนี้ยมาใช้ในตัวละครของเราได้เลย และถ้าเกิดอยากจะเอาหน้าของคนที่เราชอบหรือตัวเราเองเนี่ยมาใช้เป็นโมเดลก็ทำได้นะให้ใช้คำสั่งอัจฉริยะด้านซ้ายล่างครับเขาก็จะให้เราถ่ายรูปหรือว่าเลือกรูปจากในคลังมือถือของเรานะครับอันนี้ขอบอกเลยว่าโคตรเจ๋ง เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุย quest กันเลยกันแล้วกันนะครับสร้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงหล่อไหมนั่นแหละใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยวเราซูมออกก่อนกันแล้วกันครับคือเกมเนี้ยเวลาเราซูมเข้าไปสุดๆซูมออกอะไรเงี้ยมันจะมีการซ่อน interface นะครับเผื่อแบบอยากจะถ่ายรูปอะไรทำได้เลยนะครับกราฟิกก็อย่างที่เห็นค่อนข้างใช้ได้เลยสวยงามดีนะครับส่วนถ้าเกิดจะเล่นต่อก็กด interface แสดงผลแค่นี้แหละนะครับแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยดูด้านซ้ายเลยมันเป็นระบบเดิน quest นั่นแหละแล้วก็จะเดินไปให้อะไรให้นะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีเรื่องต่อสู้อัตโนมัติให้นะครับท่านผู้ชมจะต้องเล่นเองไปก่อนสักระยะหนึ่งเลย
小生散学后，被一只异色蝴蝶所吸引。
สำหรับบรรยากาศช่วงต้นเกมผมค่อนข้างชอบเลยนะเหมือนเราไปเที่ยวจีนย่านชนบทเลยครับสวยงามมาก ส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารครับคือเรากด skill ได้เลยนะครับแต่อาจจะต้องศึกษานิดนึงว่าแต่ละ skill มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็เรื่องของการกลิ้งหลบอะไรแบบนี้ไม่มีนะก็คือใช้ skill กันอย่างเดียวเลย pure ๆครับผมมีอะไรใส่ให้หมดและอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้เขาจะมีพวก cutscene อะไรแบบนี้ให้เราดูบ่อยมากเลยนะครับเนื้อเรื่องนี้เข้มข้นเลยทีเดียวเชียวละ นอกจากเดิน quest อัตโนมัติแล้วยังมี quest ประเภทอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่น puzzle แก้ไขปริศนาเล็กๆน้อยๆฟัง NPC ทะเลาะกันแล้วก็ต้องเลือกว่าจะเชียร์ฝ่ายไหน
到处某些所谓大侠，处处乱管闲事，拆散。
ส่วนอีก quest หนึ่งผมทำนานมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้อ่านว่าให้ทำอะไรอ๋อที่ไหนได้เขาให้เราเป่าลมใส่เข้าไปในมือถืออันนี้ต้องทำจริงๆนะครับเป่าแบบฟู่ๆอ่ะฟู่อย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเป่าลมเข้าไปในมือถือถึงจะผ่าน quest รวมไปถึง quest ทำอาหารปิ้งไก่ย่างในป่าครับแม่พล็อตคุ้นๆเหมือนละครไทย ทีนี้เวลาเราสู้ไปสู้มาเนี่ยจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือยาหมดครับเอาแล้วทำไงอ่ะเราคลิกที่ด้านซ้ายบนได้นะที่เป็นรูปของเราเนี่ยมันจะมีพลังชีวิตกับ MP ใช่ป่ะเรากดตัวบวกได้เลยมันก็จะมีบอกว่าเราจะต้องตั้งเกจ HP กับ MP เท่าไหร่แล้วของเนี่ยเราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับมันจะโชว์ขึ้นมาด้านซ้ายว่าตอนนี้เรามี item อะไรอยู่บ้างที่จะมาใช้ในการเติมเลือดได้ถ้าเกิดหมดมันจะขึ้นแบบนี้ครับก็คือคำสั่งได้รับเราแตะเข้าไปได้ครับมันจะมีบอกว่าให้ไปซื้อที่ NPC ก็กดไปซื้อได้เลยแค่นั้นแหละ เอาล่ะคราวนี้เรามาดูกิจกรรมประจำวันกันบ้างดีกว่าครับคือเกมนี้มันก็มีเพดานเลเวลด้วยครับเล่นไปสักพักหนึ่งเขาก็จะให้เราไปทำ quest รองแล้วก็กิจกรรมต่างๆซึ่งเราสามารถเช็คได้ที่ด้านขวาบนเลยครับในช่วงต้นที่อยากให้ทำครับมี2อันด้วยกันก็คือมังกรจู่โจมนะครับอันนี้เนี่ยจะทำได้วันละ20ครั้งนะครับอ่ะไปเลยก็แล้วกันกิจกรรมนี้จะทำ quest แบบทีมนะครับท่านผู้ชมก็ทำการจัดทีมกันก่อนได้เลยนะครับผมจะสร้างเองก็ได้หรือว่าจะไปจับคู่อัตโนมัติหาผู้เล่นอื่นก็ทำได้ พอเราหาทีมได้เรียบร้อยก็คุยกับคนนี้เนี่ยแหละครับเขาก็จะมี quest มาให้เราทำแล้วก็แตะได้เลยแล้วเดี๋ยวตัวละครเราก็จะ warp ไปทำ quest นู่นนั่นนี่ให้อัตโนมัติเลยครับถ้าเกิดว่าจะทำคนเดียวทำไม่ได้นะครับสำหรับ quest นี้สำหรับคนที่ทำ quest ไม่ได้นะครับลองดูว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าครับถ้าเกิดเขาอยู่ใกล้เราเนี่ยจะมีหลอดเลือดเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยถ้าเกิดเขาอยู่ไกลเนี่ยก็แตะที่ลูกศรได้แล้วก็ใช้คำสั่งตามอัญเชิญครับเป็นการบอกให้เขาเนี่ยวิ่งตามเราครับไม่งั้นบาง quest มันจะเริ่มไม่ได้จริงๆนะครับส่วนกิจกรรมที่ผมรับมาเนี่ยส่วน quest ที่เขาให้ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นหาคนมาเข้าทีมให้ได้เยอะๆเพื่อประสิทธิภาพที่มันสูงที่สุด คราวนี้มาดูกิจกรรมนี้บ้างดีกว่าครับท้าสู้สายอาชีพมันคือการ PVP กับอาชีพเดียวกันนั่นแหละนะฮะก็พยายามหาคนที่พลังอ่อนแอกว่าเราแล้วกันครับผม 54,000 เองสู้3คนนี้ไม่ได้เลยนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเปลี่ยนดู โอ้โหยิ่งแล้วใหญ่เลยหนักเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองสู้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไม่ไหวก็ช่างมันครับและกิจกรรมนี้ AI ไม่ได้นะครับผมก็มาถึงศาสตร์ skill กันรัวๆเลยก็แล้วกันนะครับไหนๆก็การกลิ้งการหลบไม่มีอยู่แล้วครับใส่เดี่ยวด้วยพละกำลังอย่างเดียวครับผมเฮ้ย ดูจากเลือดของเรากับศัตรูแล้วนะฮะเรียกได้ว่าสูสีดูดีคู่คี่กันมากครับแต่เราใกล้จะชนะแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคชนะครับผม อีกกิจกรรมหนึ่งย้อนความจำกิจกรรมนี้จะอนุญาตให้เราสามารถย้อนไปทำ quest หลักที่เราเคยผ่านมาก่อนหน้านี้ได้คำถามคือแล้วเราจะย้อนอดีตไปทำไมใช่ไหมครับก็เพื่อฟาร์ม EXP แล้วก็ไอเทมที่มัน drop มาจากเหล่าบอสและ monster นั่นเองครับผม นอกจากนี้ยังมีพวกกิจกรรมอื่นๆ หรือที่มาตามช่วงเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งนาฬิกาไว้ให้ดีครับเข้าร่วมให้ครบทุกกิจกรรมเลยส่วนคนที่ไม่ค่อยว่างเล่นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับคือเกมนี้จะมีรางวัลออฟไลน์ด้วยนะคือเข้ามาปั๊บเนี่ยจะมี EXP เด้งขึ้นมาเลยครับถึงแม้ว่าจะไม่มากแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะกิจกรรมต่อมามิตรภาพ2ฤดูกิจกรรมนี้นะครับเขาจะพามาที่ท่านผู้เฒ่ารับศิษย์ไหว้ครูครับท่านผู้ชมจะต้องมีลูกศิษย์ก่อนนะครับหรือจะเป็นอาจารย์ก็ได้แล้วแต่นะครับคือตั้งตี้กันให้เรียบร้อยกับเพื่อนเราเนี่ย2คนก็ไปนัดกันให้ดีใครจะเป็นอาจารย์ใครต้องเป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ยนั่นแหละครับก็มาทำที่นี่ครับถ้าเกิดว่ามีอาจารย์มีลูกศิษย์เรียบร้อยแล้วอยู่ในปาร์ตี้เดียวกันได้แล้วถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมมิตรภาพ2ฤดูได้นะครับส่วนวิธีการเล่นกับเพื่อนนั้นก็ง่ายครับคลิกที่เพื่อนเลยก็ได้ครับแล้วก็ด้านบนครับจะมีไอคอนของเขาใช่ไหมนั่นแหละก็จะเห็นว่ามีเชิญเข้าทีมเพิ่มเพื่อนนะมีการประกาศสงครามเลยนะแล้วก็ถ้าเล่นไปไกลๆแล้วมันจะมีเหมือนกับบ้านนะครับนั่นแหละสามารถไปเยี่ยมได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถจีบด้วยนะเกมเนี้ยสามารถมอบดอกไม้นะครับจีบเจิบแต่งงานอะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถมีลูกกันได้ด้วยนะครับโอ้โหอันนี้เรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยครับลูกพี่ ส่วนกิลหรือว่าสำนักก็มีนะครับให้ท่านผู้ชมดูข้างกระเป๋าจะมีตัวบวกอยู่นะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างก็คือระบบกิลเนี่ยสำคัญมากสำหรับเกมนี้ครับเพราะว่ามันจะมีพวกการเข้าร่วมกิจกรรมกิลด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบบเข้าไปชิลๆ chit chat พูดคุยกันทำการค้าทำสงครามอะไรเงี้ยตีบอสตีมอนอะไรเงี้ยคือมันมีค่อนข้างเยอะแล้วการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมาตามช่วงเวลาก็ตั้งนาฬิกาไว้ให้ดีกันแล้วกันแล้วก็พอเราเข้าร่วมกิจกรรมแล้วเนี่ยมันจะมีแต้มโบนัสมาให้เราก็สามารถที่จะไปฝึกฝน skill ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเราอยากจะโจมตีแรงขึ้นป้องกันดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็สามารถมาฝึกฝนและอัปเกรดได้แต่ก็อย่างที่บอกต้องเข้าร่วมกิจกรรมกิลก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีแต้มกิลมาอัปเกรดอะไรพวกนี้เนาะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือ skill ชีวิตหรือ life skill นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะไปตกปลาทำอาหารเก็บหญ้ามาปรุงยาอะไรเงี้ยคือทำได้เลยที่นี่ครับเดี๋ยวผมสาธิตการตกปลาให้ดูกันละกันง่ายๆครับท่านผู้ชมเลือกเลยว่าจะไปตกตัวไหนเช่นอยากจะไปตกปลาทองกดตกปลาได้เลยเขาก็จะมีบอกว่าเอ๊ะเราจะตกทั้งหมดกี่ตัว หลังจากนั้นเกมก็จะพาเราไปยังสถานที่ตกปลาครับพอมาถึงแล้วก็กดตกปลาได้เลยครับเขาจะตกให้เราเองอัตโนมัติครับตรงนี้ปล่อยจอทิ้งไว้ได้เลย ตกปลาเสร็จแล้วคราวนี้มาทำอาหารกันบ้างดีกว่าแต่ผมยังไม่ได้เรียน skill ไงงั้นก็เรียน skill กันก่อนนะครับแล้วก็เลือกทำอาหารเนาะนี่ไงทำได้พอดีครับก็กดเริ่มปรุงได้เลยครับแค่นี้แหละครับจบส่วนการปรุงยาก็จะคล้ายๆทำอาหารนั่นแหละครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องไปเก็บเกี่ยวพวกหญ้าพวกสมุนไพรครับก็จะตรงกันข้ามกับตกปลานั่นแหละตกปลาก็ทำอาหารใช่ไหมสะสมก็เอามาปรุงยานั่นเองครับส่วนอันต่อมาครับ5กระบวนท่าวิชาเป่ยหมิงแล้วก็5ปีศาจนำโชคนะครับพวกนี้มันจะเป็น skill ที่ท่านผู้ชมต้องมีกิลก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกิลได้แต้มกิลมาก็สามารถมาอัปเกรดได้ครับมันจะมีค่า status เพิ่มให้เราแบบถาวรเลยเช่น HP สูงขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็พลังเวทมนต์สูงขึ้นส่วนอีกอันนึงนะครับคือค่าโชคดีสูงขึ้นนะครับก็คือมีโอกาส critical มากขึ้นนั่นแหละส่วนอันสุดท้ายเป็นงานฝีมือนะครับอันนี้ต้องเลเวลสูงหน่อยครับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการทำ item แปรรูป item นะครับทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเอาไว้ตกแต่งที่บ้านของเรานั่นแหละดูสิจะสร้างเตียงต้องเลเวล65ก่อนทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มสู้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะครับก็ให้ใช้คำสั่งเพิ่มพลังนะครับสามารถดูได้ที่ด้านซ้ายบนข้างๆหลอดเลือดเลยครับเขาจะสรุปมาให้เลยนะครับว่าตอนนี้ท่านผู้ชมเพิ่มความเก่งได้อย่างไรบ้างหรือไม่ก็ดูด้านขวาก็ได้ครับมันจะมีตัวบวกอยู่แล้วมันก็จะมีเมนูไล่มาเลยเห็นไหมครับพวกนี้แหละจะเพิ่มความเก่งให้เราได้ครับเดี๋ยวดูทีละอันเลยคือการสร้าง ในนี้จะเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์นะครับยกตัวอย่างอันนี้กันละกันนะครับผมสามารถใช้ item นะครับในการปรับแต่งรายการได้มันก็จะสุ่มมาให้ว่าเราจะได้รับ option แบบใดนั่นเองครับถ้าเกิดขี้เกียจคิดมากดูเกรดก็ได้อันนี้คือของเดิม 1,300 อันนี้ของใหม่ 1,100 แสดงว่ามันอาจจะไม่ work แล้วก็ใช้วิธีปรับแต่งรายการนะครับสุ่มหาของใหม่ที่มันดีกว่าเดิมถ้ามันดีปุ๊บก็กดแทนที่ไปได้เลยแบบนี้ ส่วนอันต่อมาล้างหลอมพื้นฐานครับคือในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันจะมี option รองอยู่ครับเราสามารถใช้ลูกประคำเนี่ยครับสามารถสุ่มได้ครับก็อันนี้แล้วแต่ดวงนะครับว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลง ทีนี้ด้านขวาเนี่ยมันจะมีพวกการปรับปรุงนะครับคือการตีบวกดาวนั่นเองครับแต่ว่าจะต้องไปหาแร่มาก่อนครับแล้วเกมเนี้ยเวลาท่านผู้ชมไม่รู้ว่าของมันหามาจากไหนเนี่ยเราแตะเข้าไปได้เลยเขาจะมีบอกเลยเช่นให้ไปที่ตลาด trade drop มาจาก monster หรือว่าไปแลกเอาในร้านค้า arena อะไรแบบนี้เป็นต้น นอกจากนี้เรายังสามารถฝังอัญมณีใส่เข้าไปในอุปกรณ์ของเราได้ด้วยแต่ว่าต้องเจาะรูก่อนนะถ้ายังไม่เจาะก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับและถ้าเกิดมีอัญมณีเยอะๆนะครับไม่ได้ใช้ก็ลองเอาไปหลอมรวมได้ครับคือเกมนี้มันก็เลื่อนขั้นไอเทมนู่นนี่ได้ที่นี่ด้วยส่วนต่อมาจะเป็นการฝังพวกหินภูตนะครับซึ่งเราต้องเจาะรูด้วยนะไอเทมบางอันมันไม่มีรูมาให้ก็เจาะก่อนครับเจาะเสร็จปั๊บนั่นแหละเอาหินภูตไปใส่ได้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดู skill กันบ้างดีกว่าครับเกมนี้เราสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยนะครับผมอ่ะก็ผมมีแต้มซะเยอะเลยไม่เคยได้อัพเลยมาอัพซะหน่อยกันแล้วกันนะครับทีนี้เวลาเราจะอัพเนี่ยผมไม่สามารถอัพเจ้านี่ขึ้นขั้น6ได้นะเราต้องอัพอันก่อนอันนี้มาก่อนนะครับแล้วด้านบนกับด้านล่างต่างกันยังไงใช่ไหมด้านบนเนี่ยอารมณ์ประมาณ Active Skill ไงกดใช้ด้านล่างก็จะเป็น Passive เสริมทำให้ skill ของเราเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับทีนี้ดูด้านซ้ายต่อนะครับมันมีท่าอื่นด้วยถูกไหมครับนั่นแหละก็อย่าลืมมาอัปเกรดให้หมดเท่าที่เป็นไปได้นะครับส่วนด้านขวาจะมีเมนูสับเปลี่ยนด้วยใช้ในกรณีที่ท่านผู้ชมเลเวลสูงๆและมีท่าเยอะเราอาจจะไม่ได้ใช้ท่าเหล่านี้แล้วก็มาเปลี่ยนได้นั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็นภูตนะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองครับทุกคนจะได้รับลูกไก่มาอยู่แล้วนะครับเล่นแป๊บเดียวก็ได้แหละครับน่ารักเชียวพอได้มาแล้วก็สามารถเอามาอัปเกรดได้ด้วยนะคือน้องๆเนี่ยเขาจะมี skill ติดตัวอยู่แล้วนะครับและถ้าเกิดอยากจะเพิ่มดาวก็ทำได้ดูด้านขวาไหมจะมีคำสั่งล้างหลอมนะครับเดี๋ยวลองล้างหลอมดูสักรอบหนึ่งกันแล้วกันจัดไป โอ้ดูดิ rank ขึ้นด้วยกลายเป็น rank E นะครับและอัตราการเติบโตก็พุ่งสูงกลายเป็น 1.5 จากเดิม 0.85 เนาะแต่ว่าความถนัดเนี่ยลดลงครับเหลือแค่ 1 ดาวครึ่งเท่านั้นเองครับแบบนี้อาจจะไม่ work ครับเราก็เริ่มล้างหลอมใหม่แล้วกันครับลองดู อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเอาใหม่เอาใหม่โอ้โหยิ่งล้างยิ่งแย่ครับ ตัวนี้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ 2.5 แต่ว่าอัตราการเติบโตต่ำไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรครับก็กดแทนที่ไปได้เลยครับส่วนพวกสัตว์ขี่ของเกมนี้ก็มีนะครับแต่ว่าผมยังไม่มีเท่านั้นเองครับและเขาบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยดูดีเอามากๆเลยครับหลากหลายมากเลยนะขี่ได้ก็มีครับลอยก็มีแล้วดูน้องแมวตัวใหญ่ใส่หมวกนักเวทไว้น่ารักมากครับส่วนอันนี้คือไม่ใช่สัตว์ขี่แล้วล่ะเรียกว่าบัลลังก์จะดีกว่าโคตรโหดหรือว่าจะเหยียบกระบี่บินเท่ๆปะล่ะโอ้โหเรียกได้ว่ามีหลากหลายมากๆนอกจากสัตว์ขี่แล้วแน่นอนครับ costume เกมนี้ก็มีนะครับซึ่งเขามีแจกมาให้พื้นฐานอยู่2ชุดนะครับแต่ว่ามันมีอายุเวลาแค่3วันถ้าเกิดเราอยากได้ก็อาจจะซื้อแบบนี้ไปเลยก็ได้มีทั้งถาวรแล้วก็มีทั้งแบบรายวันด้วยนะครับโอ้โหอันนี้พระถังซัมจั๋งชัดๆเอาละก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวเราไปดู setting กันบ้างดีกว่าครับก็อยู่ที่ด้านขวาตรงตัวบวกนั่นเองครับแล้วก็ด้านขวาล่างตั้งค่าสิ่งแรกที่เจอเลยคือการตั้งค่ากราฟิกนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ปรับสูงที่สุดแล้วล่ะที่เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่เห็นเกมนี้เขาไม่ได้เน้นกราฟิกเท่าไหร่เนาะ ส่วนการตั้งค่าภาษาครับจะอยู่เมนูที่ 5 ด้านซ้ายเลยครับผมแค่นี้แหละนะครับถ้าเกิดใครเข้ามาไม่ใช่ภาษาไทยก็เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้หรือ ก่อนที่เราจะเข้ามาในเกมอะครับ ด้านซ้ายบนมันจะมีรูปโลกอยู่ เราจะเปลี่ยนบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ งั้นเอาไปว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และอย่าลืมพบกันได้ในวันที่ 22 สิงหาคม 2567 ครับ